บทที่สิบสี่ ปิติเสียใจ ปิติเดินเข้ามาในห้อง ท่าทางไม่รื่นเริงเหมือนทุกวัน ครูไพลินจึงถามว่า วันนี้ทำไมปิติจึงมาโรงเรียนสาย ปิติตอบว่า เจ้าแก่ตายแล้วครับ ผมจึงต้องช่วยพ่อฝังมันที่โคนต้นไม้หลังบ้าน มานีตกใจร้องว่า อ้าว เจ้าแก่ตายแล้วหรือ น่าสงสารจริง เธอคงเสียใจมากนะ เพราะเธอรักมันเหลือเกิน ปิติน้ำตาไหล ครูไพลินจึงเช็ดน้ำตาให้ แล้วถามว่า เจ้าแก่ป่วยเป็นอะไรตาย พ่อบอกว่ามันแก่มาก มันตายเอง ไม่ได้เจ็บป่วยเป็นโรคอะไร ปิติตอบ ถ้าปิติพามันไปหาหมอที่โรงพยาบาล ให้ตรวจรักษาและฉีดยา เจ้าแก่อาจจะไม่ตายก็ได้ ชูใจพูด ครูไพลินอธิบายว่า เจ้าแก่เป็นสัตว์ ต้องไปหาหมอรักษาสัตว์ หมอรักษาคนช่วยไม่ได้ ดีนะ ที่เจ้าแก่ไม่ได้ตายเพราะโรค ไม่เช่นนั้นปิติและทุกคนในบ้าน จะต้องไปให้หมอแนะนำวิธีป้องกันไม่ให้ติดโรคจากสัตว์ เวลามานีไม่สบาย พ่อพาไปหาหมอ บางทีก็พาไปปลูกฝี หรือฉีดยาป้องกันโรคระบาด มานีพูด เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก่อนป้าจะพาดวงแก้วไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด ป้าก็พาไปปลูกฝี ดวงแก้วพูด พร้อมกับเปิดแขนเสื้อให้เพื่อนดู ครูไพลินมองดูปฏิทิน แล้วบอกนักเรียนว่า สัปดาห์นี้จะเชิญหมอมาคุยกับนักเรียน เรื่องวิธีป้องกันและรักษาโรคต่างๆ เช่น หวัด ตาแดง คนที่เป็นหิดและเหาจะได้ถามวิธีรักษาด้วย ผมรู้สึกปวดศีรษะและคัดจมูก สงสัยว่าจะเป็นหวัด โรงเรียนเลิกแล้ว คงจะต้องไปซื้อยาที่ร้านขายยา สมคิดพูด พร้อมทั้งหยิบผ้าเช็ดหน้าปิดจมูก เพราะกลัวจะจามรดคนอื่น สมคิดไม่ควรจะไปซื้อยาแก้ปวดศีรษะรับประทานเอง ควรจะไปให้หมอตรวจเสียก่อน แล้วหมอจะสั่งยาให้ ครูไพลินแนะนำและบอกต่อไปว่า วันนี้ต้องระวังตัว อย่าไปเล่นกลางแดด เดี๋ยวจะปวดศีรษะมากขึ้น และอย่ารับประทานน้ำแข็ง โรงเรียนเลิกแล้วให้คุณพ่อรีบพาไปหาหมอ เดี๋ยวครูจะไปหยิบยาให้รับประทานก่อน แล้วครูไพลินเดินจากห้องไป สมคิดพูดกับดวงแก้วเบาๆว่า คุณครูไม่ให้กินน้ำแข็งของชอบของฉันเสียด้วยซี